อาจารย์
เออ
คือหนาวแท้
เฮ้ย
มันนี่คือหนาวแท้
มื้อนี้คือหนาวแท้ หนาวเก่าเมียตัว
กอดบ่ห่มไหม
กอดเขาบ่ห่ม กอดเขาบ่ห่มกะ ให้เขากอดเขาตัวเนาะ ให้เขากอดเขาหันเขากอด
เขากอดเฮา
เออ เอาวะล่ะ
โอ้ย
เอาวะ
เอาเยอะ
<laughs> บักผีพวน จักบาทละ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทพี่น้องครับอ่าผ้าผีหัวหลอน มาซื้อบักผีพวนครับ <laughs> ผีซื้อผีมาละ
เป็นหนามึงนะเป็นหนามึงนะ
เบื้องหน้าเนี่ย โอ้สวยจังเออเอาโอ้เอา
อยู่บ้านไหนครับ
อายุบ้านนี้ละ เออมาสวนเอา เอาครับผีหัวหลอนซื้อบักผีพวนครับ
นี่อาจารย์ปุ้นนะ
ฮะ เอียงเกาะ
ปุ้น
ปน ไม่ ปนไหนไหนก็ได้ดิ
ฮะ
สิปนเอาจักบาท
เอาพันหนึ่ง
พันหนึ่งกูก็บ่มีแล้ว
เอาห้าร้อย
ห้าร้อย มีแต่เหรียญห้านี่เอาอยู่บ่นี่
มึงตาย
กูยัก
อะ
มื้อนี้ว่าไปโรงเรียนบ่
มาไปแล้ว
ว่าไปใส่หาสแตงสุดคู่เนี่ยโอ้ขาดลุงเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวพออะไรออกซะเนาะเนาะ ถึงบ่ยัน
ไม่ได้หรอก
เออไล่ก็ไล่ทีที
แม่ง
เออเบื่อนายแล้ว รับราชการมาหลายปีแล้ว
แม่ง
เออสิไปไสครับมื้อนี้ว่า
ฮะ
สิไปไส
ไม่เห็นว่าจะไปหาบังกล้วยนะ
ไปหาเบิ่งควาย หาเบิ่งควายควายแม่ควายเถือกล่ะ
ไปแม่
เอามาหยัง ควายแม่เอามาหยัง
ไม่ให้บักเจ๊สี
<laughs> เอามาให้บักแอดดี้
อืม
มึงว่าดีๆเด้อ มึงอย่าว่ากูก็เด้อ กูเหยียบคอมึงเด้อ
แล้วก็บ่ไปสีมาล่ะ
เสียงอะไรนะ ไว้อุบาท
ละ ถ้าอายไปเที่ยวจนกะทิกไง
ไปให้มันใหม่คอมึงติ โอ้ คนบ้าอย่างอยากไปเที่ยวดวงอาทิตย์ถูกไหม
โอ้ยกว่าบ่บ่ม่วนเนาะ
ห่วย ผู้อยาก เป็นยังคือกินยาแก้ไอแล้วนี่
ว่าเป็นเบาหวานไหม
เฮ้ย เป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานกินยาแก้ไอนี่นะ
แอง
โอ้ย
อ่ะไอเนี่ย จะใช้น้ำมันพายค่ะวันนี้
เธอมึงไปใส่
อหย่างละวันนี้
อย่าใส่เชลกลัว
ตี
เฮ้ยอีปอบนี่
อ้าวคู่ยักษ์มาอย่างอีก
อะ
มาอย่างอีก
มามาสี่เข็มดิ
สิมาซื้อเครื่องบิน ก็ยังมาเขาว่าขายโอ
ฮะ
้เขาเออไปกลับ
เขามาขาย
โอ้มือนี่คู่ยักษ์ว่าได้ถ่ายรูปกับผู้สาวเถอะวะ พ่อแท้ สาวหมอลำ สาวหมอลำหมอลำ ไปไป ไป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  มาคนไหน
มามาก็สอง
มาทั้งสองคนโอ้ยบักความเอ้ยมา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  กลับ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 มา
เมื่ออยากใช้รูปได้ เล่นงาเขามาเด้อ
เห็นน้องคนโกมาดินโชว์ในเทค ตัวเล็กๆหน้ายังเด็กอยู่เลย แม่คุณเอ๋